สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับช่องตาหนวดยายหน็อกแชนแนลอีกเนาะจ้ะเนาะ ยามเช้าๆ ยายสิออกไปหอบหญ้าอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้า ข้าวนี่ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว เห็นบ่ ตาหนวดออกไปแล้ว พร้อมหลานชายคู่ใจเพิ่น ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ พู้น ควายงัว เอ้ย ควาย มีแต่ควายเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ นกเจ้า นกเจ้าขาว เจ้านาเนาะจ้ะเนาะ โกดโกดอยู่ข้างหลังควายพุ้น เล็มไปสันติเนาะจ้ะเนาะ ไป ไป มาย่างตามตาหนวดไปเนาะจ้ะเนาะ ตาหนวด ไปจ้ะ ไป ไปกับยายเนาะจ้ะเนาะ เช้าของวันที่ 19 เนาะจ้ะ นี่ข้าวเหนียวยายยังอีกไฮ่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไป ไปนำยายเนาะจ้ะเนาะ ไป ไป อันนั้นปลาขอนจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาเพิ่นน้ำบกเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ โอ้ ปลาหลายเลยจ้ะ ยายสิได้มาเลาะเบิ่งอยู่ ปลาขอนเนาะจ้ะเนาะ เอาสิ มีแต่ปลาเข็งเนาะจ้ะ พู้น เห็นบ่ เข็งน้อย ปลาหลายหลาย นาแดนกันนี่แหละจ้า นาต่อแดนก็ยายนี่แหละจ้ะ เห็นบ่ ปลานี่หลายคัก นกมากินกับปานนั้นจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาหลายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มีแต่ปลาเนาะจ้ะเนาะ อย่า อย่าลูก อย่า เพิ่นบืนมาพี้เนาะจ้ะ ปลาค่อ เพิ่นบืน เห็นบ่จ้ะ ปลาค่อน้อย เห็นบ่ ปลาหลายเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่มาเอานกกินเบิดเลยจ้ะนี่ หลังจากเฮาไปเลาะไฮ่เลาะนา หอบหญ้าหอบยูง ไปเบิ่งปลาขอนนะ เฮามากินข้าวปุ้นซาวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวปุ้นซาวมา ทางพุ้นกินกันละบ่ กินข้าวเที่ยงกันกับหยังเนาะ มาเด้อ มากินข้าวปุ้นซาวนำยาย แซ่บๆ ยั่วๆ พุ้น เส้นงามๆ จ้ะ พุ้น มาลุยนำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ อันนี้ก็มาเฮา กินเอาไปลอง ข้าวเกรียบจ้ะ โอ้ย เส้นดีเนาะ แซ่บจ้า เส้นงามครับ แซ่บจ้ะ เส้นข้าวปุ้นงามหลาย ก็บ่ส่วงคือกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะนะ แต่ว่าเฮากินมาหลายมื้อแล้ว พอแล้วจ้ะ อีกอาทิตย์หนึ่งจั่งเอา สัญญาตายคัก เฮาใส่พริกผงบ่หลายจ้ะ จั่งว่ามันบ่แดง เพราะว่าผู้เพิ่นบ่กินเผ็ดก็มีนี่จ้ะ มา มันกิน แซ่บๆ จ้ะ มาจ้า ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ เด้อจ้าเด้อ มา มา มากินนำยายมา อุ้ย ดีใส่ตาซะเนาะ มา กินนำยายมาเด้อ กินนำยาย กรอบกรอบจ้า ยายกะซอยใบบักกูดใส่คือเก่านะจ้ะ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ตอนยายมัก เฮาเฮ็ดง่ายๆ ก็กินแบบง่ายๆ เนาะจ้ะ ก็บ่แซ่บคือเขาเฮ็ดยากเนาะจ้ะ ส่วนผสมเฮาก็บ่หลาย มันก็บ่ค่อยแซ่บ แต่ก็พอกินเนาะจ้ะเนาะ ยายไปรอเบิ่งปลา ยายอยากไปเอาปลาอยู่จ้ะ ย้านมันตายแดดอยู่ ยายอยากไปเอาปลามาปล่อยหนองเฮานี่นะจ้ะ ให้ไว้มันใหญ่ๆ ที่โตนมันปานนี้มันตากแดดแล้วบ่จ๊ะ แดดแฮงๆ มื้อนี้จ้ะ ปลาห้ำน้ำบกนี่เจ้านะจ้ะ ยายฮ้อนอยู่ เมื่อยนำนะจ้ะ คิดว่าสิไปเอามาปล่อยหนองอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่เบิดเนาะจ้ะ สู้บ่ไหวแล้ว พูนจานโจโก้เหลือเท่านี้จ้ะ ยายสู้บ่ไหวแล้ว แต่ว่ายายค่อยเล็มไปเรื่อยนะจ้ะ มื้อนี้ยายก็มีคลิปมาลงให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้ว่ายายจักสิไปไสเฮ็ดจั่งใด ยายก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ลูกหลานชาวไทย ชาวลาว ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศคือกันเนาะจ้ะ ที่เขามารับชมรับให้กำลังใจยาย ยายก็ขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็ยายก็ขอสวัสดีจ้า คลิปนี้